คุณนี้ มูเจ้ากันตันไว้ไว้เหมือนก็สิโดดลงเลยนะ
เด็กพี่จะไปเลยพะยะค่ะ ผู้สาวจองสีดีไข่หำอยู่พะยะค่ะ โอ้ย ไอ้ปากพิษกันกับเมียเนาะ
เอา ซอยพี่ไอ้เนี่ย มึงเป็นน้องเมียกูเด้
พระองค์สังหารเลยพะยะค่ะ
เราจะตัดคอมัน นี่คือจุดจบของมึง
ขอถวายบังคมองค์เหนือหัวเจ้าเหนือหัวเจ้าหม่อมจอมขวาน จะล้ำแก่องค์ชายคอยก็ล้ำใจเกินร้อยบ่มีบ่อยบึงที่ออก
สิไปใส่อีก
ไปเลี้ยงกล้วยอยู่บ้านตกงานกำกระทางมัน
เอาเบิ้ง
ฮะ
องค์ชัยอามัน เรามอบให้เจ้าเป็นคนจัดการ
เอาให้ฉันกินน้ำใต้ศอกแอนอรดีบ่
อันนั้นเคลียร์กันเอง
พอ ปานฟ้า พาปิด
เปิดมาหาพ่อมึงสิฟ้า มึงกะว่าตะเวนเอ้ยปันใดมึงสิขึ้นมุกกูเมีย จวดจวดนะพี่น้อง
ผมเมื่อสวดแน่ ล่ำให้พี่น้องฟังจนจบเรื่องทั้งเสียงแหบเสียงแหงขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้อง งานออกงานมาสุมือปีนี้200กว่างานครับพยายามประคับประคองย้ายบึงกับบ่สบายคือกันบอยศิริชัยก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาล การแสดงเมื่อนี้หากมีบอนใดผิดพลาดคำเบาคำจาหรืออันใดมันบ่มวนหูได้ให้ได้ด่าพี่น้องอยู่หน้าเวทีก็ถือว่าเป็นการแสดงอย่าถือโทษโกรธเคืองอย่าให้ลูกหลานเป็นบาปเป็นกรรมเด้อขออโหสิขอสมมาพี่น้องทุกท่านทุกคนครับให้พี่น้องรับไปตั้งแต่มองมันดีมันงามมองใดมันบ่ดีให้ทิมใส่น้ำยำใส่ตมเด้อพี่น้องครับหวังว่าโอกาสหน้าฟ้าไม่ปีหน้าก็สิได้กลับมาอีกคือเก่าพี่น้องปรบมือให้กับวัดสีชมพูเฮาแน่ เฮ็ดทำสัญญาจองไว้ระยะยาวว่าให้หมอลำใจกระลอยมาปักหลักทำการแสดงสมโภชหลวงพ่อองค์ตื้อได้มาหาพี่น้องฟังสายพี่น้องทาบอขอบพระคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทางคณะกรรมการพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าคุณเมตตาสูงครับคณะกรรมการทุกท่านเบิ่งแย่งลูกหลานอย่างอบอุ่นที่สำคัญที่สุดพี่น้องผู้เฝ้าผู้เบิ่งกันตั้งแต่ต้นจนจบรายการคันบ่มีใจต่อกันนี่คันบ่ฮักบ่แพงบ่เป่าจนสอดแจ้งแม่นบ่ผมบ่ให้เจ้าของแน่ ครับสุดท้ายขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีอำนาจมหาอำนาจขององค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อดลบันดาลให้พี่น้องจงประสบแต่ความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่จนอายุมั่นขวัญยืนค้าขายร่ำรวยจับหยังบายหยังให้เป็นเงินเป็นทองบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่อยากไผบ่ท่านได้รวยขอให้รวยปีนี้ขอให้มีเงินล้านเงิน10 ล้านในกระเป๋าถือเลขเล่าสุงวดสุงวดเด้อสาธุ ครับบ่มีหยังฝากตอนตอบแทนพี่น้องนอกจากไล่การเตยเตยเงี้ยวๆพระเอกสายไล่นั่งเอกสายไล่ออกมาเลี่ยงหนากระดานภาพพี่น้องหน้าเวทีเฮามวลครับเริ่มจากพระเอกตาวัชรากรหักเทือสุดท้ายครับ ยับเข้ามาตอนเข้ามาเด้อแม่เด้อ